การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
จังหวะของจักรวาลในวาระของหัวใจ เมื่อปัญญายังไม่เบ่งบาน เธอเคยรู้สึกร้อนรนเมื่อเห็นผู้อื่นบนเส้นทางจิตวิญญาณ ดูเหมือนจะก้าวไปไกลกว่าเธอบ้างไหม เราเห็นคนอื่นเข้าถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ หรือดูเหมือนจะตื่นรู้ก่อนเรา และความรู้สึกเปรียบเทียบก็อาจคืบคลานเข้ามาในใจ เราอาจเร่งอ่านหนังสือให้มากขึ้น นั่งสมาธิให้นานขึ้น หรือพยายามไขว่คว้าสภาวะนั้นมาเป็นของเรา แต่จะเป็นไปได้ไหมว่าการตื่นรู้ทางปัญญานั้น ไม่ใช่สิ่งที่ไขว่คว้ามาได้ด้วยความพยายาม แต่เป็นสิ่งที่เบ่งบานขึ้นมาเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมของมัน ลองจินตนาการว่าในศูนย์กลางของหัวใจเธอ มีเมล็ดพันธุ์แห่งการตื่นรู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเมล็ดหนึ่งบรรจุอยู่ เมล็ดพันธุ์นี้มีพิมพ์เขียวของศักยภาพสูงสุดของเธอทั้งหมดอยู่ภายใน มันรู้ว่าตัวเองจะต้องเติบโตเป็นต้นไม้ที่งดงามและยิ่งใหญ่เพียงใด มันรู้ว่าดอกผลของมันจะมีหน้าตาและกลิ่นหอมแบบไหน แต่ชาวสวนที่ชาญฉลาดย่อมรู้ดีว่าเขาไม่สามารถเร่งการเติบโตของเมล็ดพันธุ์ได้ เขาไม่สามารถดึงยอดอ่อนให้สูงขึ้นเร็วๆ เขาไม่สามารถแกะกลีบดอกให้ออกมาก่อนเวลา เขาไม่สามารถสั่งให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาล การกระทำเช่นนั้นมีแต่จะทำลายล้างเมล็ดพันธุ์อันล้ำค่านั้นไป นี่คือความหมายของประโยคที่ว่า กลไกธรรมชาติจัดสรรทุกสิ่งเที่ยงตรง ยุติธรรม สมดุลเสมอตลอดอนันตกาล จักรวาลในฐานะชาวสวนผู้ยิ่งใหญ่ รู้จักฤดูของดวงจิตแต่ละดวงเป็นอย่างดี บางดวงจิตอาจอยู่ในฤดูหนาว เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน การอยู่อย่างเงียบๆ การหยั่งรากลึกลงไปในความมืดเพื่อสะสมพลังงาน แม้ภายนอกจะดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในกำลังเตรียมความพร้อมครั้งยิ่งใหญ่ บางดวงจิตอาจอยู่ในฤดูใบไม้ผลิ เป็นช่วงเวลาที่ยอดอ่อนแรกแห่งการตระหนักรู้ เริ่มแทงทะลุดินขึ้นมา เป็นความเข้าใจเล็กๆน้อยๆ ที่เปราะบางแต่เปี่ยมด้วยความหวัง บางดวงจิตอาจอยู่ในฤดูร้อน เป็นช่วงเวลาแห่งการเบ่งบานเต็มที่ การแสดงศักยภาพ การแบ่งปันปัญญาและความงดงามของตนออกสู่โลกภายนอก บางดวงจิตอาจอยู่ในฤดูใบไม้ร่วง เป็นช่วงเวลาแห่งการสละทิ้ง การปล่อยวางความเชื่อเก่าและใบไม้ที่เหี่ยวเฉา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวงจรการเติบโตครั้งใหม่ ไม่มีฤดูกาลใดดีไปกว่าฤดูกาลใด ทุกฤดูล้วนจำเป็น งดงามและสมบูรณ์แบบในตัวเอง และนี่คือความหมายของประโยคที่ว่า ไม่ถึงวาระของจิต ตาปัญญาไม่อาจเปิดได้ เธอไม่สามารถบังคับให้ดอกไม้ในฤดูหนาวเบ่งบานได้ฉันใด เธอก็ไม่สามารถบังคับให้ปัญญาของเธอเปิดออกก่อนถึงวาระของมันได้ฉันนั้น หน้าที่ของเธอไม่ใช่การเร่งรีบ แต่คือการเป็นผืนดินที่ดีที่สุดให้กับเมล็ดพันธุ์ของตัวเอง คือการมอบความรัก ความอดทน และความไว้วางใจในกระบวนการเติบโตของตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ดอกไม้ไม่เคยต้องพยายามที่จะเบ่งบาน มันเพียงแต่อนุญาตให้ตัวเองได้เบ่งบาน เมื่อแสงแดดและฤดูกาลนั้นเหมาะสมสำหรับมัน ความยุติธรรมและความสมดุลของจักรวาลนั้นเที่ยงตรงเสมอ ทุกประสบการณ์ที่เธอเผชิญ ทุกความล่าช้าที่เธอรู้สึก ทุกความสับสนที่เธอประสบ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการจัดสรรปุ๋ย น้ำ และแสงแดดที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเมล็ดพันธุ์ของเธอโดยเฉพาะ จงเลิกเปรียบเทียบฤดูกาลในสวนของเธอกับสวนของคนอื่น แล้วหันกลับมาดูแลผืนดินในใจของเธอด้วยความรัก ความไว้ใจในสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่รู้ว่าควรจะเปลี่ยนอะซิคิวเมลัมให้เป็นต้นโอ๊กที่แข็งแกร่งได้อย่างไร สติปัญญานั้นก็รู้ว่าจะนำทางการเป็นอยู่ของเธอได้อย่างไร เธอไม่ได้ช้าไปและก็ไม่ได้เร็วไป เธออยู่ในเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเธอเสมอ จงไว้ใจในจังหวะของจักรวาล และในวาระของหัวใจเธอเอง
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริง ๆ ครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ดแด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้